สวัสดีครับวันนี้ผมโทกะนะครับวันนี้ผมจะมาบอกแนวทางการจัดเด็ค ดีว่านับสาย Friend เอาละครับเรามาเริ่มจากสปิริตค่าไล่น้อยก่อนเลยนะครับ ครับมาเริ่มที่ใบแรกนะครับใบแรกก็จะเป็นลอร่าเบคูรันนะครับใบนี้ผมไม่เอา on stage เป็นโนอาเฟอร์นะครับ ใบนี้ใส่3ใบนะครับจำเป็นมากครับสำหรับเด็ค Shining Heart 3ใบนะครับ ใบต่อมา เครื่องแบบโรงเรียน ลอเลียชีฟนะครับ ใบนี้ผมไม่เปิด Friend เล่นๆเฉยๆครับตอนช่วง turn แรกเพราะตัวนี้มันค่าไล่แค่3ลงง่ายด้วย และมีความสามารถคือลอเลียชีฟทั้งหมดนะครับของเราจะสามารถ สั่งป้องกันได้ในแม้จะอยู่ในรูปแบบเสื่อมสภาพนะครับ ใบนี้3ใบไว้ทั้งป้องกันและก็สามารถเปิด Friend ได้ในช่วงต้นเกม ใบต่อมานะครับใบนี้นะครับไว้เตะ Nexus นะครับความสามารถนะเมื่อถูกอัญเชิญสามารถนำ Nexus คู่แข่ง1ใบนะครับไปไว้ ใต้สุด deck ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นสปิริตนี้จะฟื้นสภาพนะครับ ใบนี้ก็ไว้เปิด Friend แล้วก็เตะ Nexus ก็ได้ครับหรือจะลงสดกับมือก็ได้นะครับใบนี้2ใบ ใบต่อมานะครับใบนี้เป็นตัว search นะครับเครื่องแบบโรงเรียน Yellow Merlin นะครับใบนี้ใส่3ใบครับไว้ใช้เอฟเฟกต์ search นะครับ ใบต่อมานะครับเครื่องแบบโรงเรียน Grifia Dark นะครับ ใบนี้ผมใส่มาเพื่อจะได้จั่วการ์ดเพิ่มนะครับเพราะว่ามีความสามารถคือเมื่อถูกอัญเชิญโดย Friend หรือว่า on stage นะครับ เราจะได้จั่วการ์ดถึง2ใบนะครับและยังมี Friend ด้วยนะครับ ไว้เปิดเล่นได้ใบนี้ใส่2ใบ ใบต่อมานะครับใบนี้จะเป็น combo หลักของ deck ผมเลยนะครับก็คือเครื่องแบบโรงเรียน ลีโอทีด้าไม่ใช่ตัวหลักสิ ร่างอัปเกรดของเขานะเป็นตัวหลักของ deck ผมนะครับ ใบนี้ก็จะมี Friend นะครับ3 4 5แล้วก็ เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับใน turn นี้สปิริตเผ่า School Style ทั้งหมดของเรานะครับ BP บวก 3,000 ใบนี้ใส่3ใบครับ ใบต่อมานะครับ เครื่องแบบโรงเรียนลาบิคารินนะครับใบนี้ผมไว้สำหรับปั๊มคอนะครับมีความสามารถคือเมื่อถูกอัญเชิญโดย on stage หรือ Friend นะครับ นำคอวอยวางบนสปิริตทีม Shining Heart ของเรา2ตัวตัวละ2เม็ดนะครับ ผมใช้เอฟเฟกต์นี้เป็นหลัก และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งเลเวล2นะครับ Attack Step ของเรา เมื่อสปิริตเผ่าดีว่าที่มี cost ไม่เกิน5ของเราถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์นะครับเสื่อมสภาพสปิริตคู่แข่ง1ตัว ใบนี้1ใบนะครับ ใบต่อมา มิซุโนะซังแห่งห้องน้ำนะครับ ใบนี้มีความสามารถนะครับ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนการ์ดสปิริตนี้ใน Trash นะครับจะสามารถอัญเชิญได้ เมื่อสปิริตเผ่าดีว่าของเราถูกทำลายนะครับ และยังมี Soul Burst นะครับที่หลังจากสปิริตเราถูกทำลายนะครับโดยคู่แข่งนะครับหรือสูญสลาย เมื่อสปิริตถูกอัญเชิญนะครับนำสปิริตคู่แข่ง1ตัวกลับขึ้นมือใบนี้ผมใส่ไว้ใบเดียวนะครับ ใบต่อมานะครับ เครื่องแบบโรงเรียนโนอาเฟอร์ใบนี้มีความสามารถเมื่อสปิริตถูกอัญเชิญนะครับ เมื่อถูกอัญเชิญโดย on stage หรือ Friend นะครับนำ call void วาง life เราครับจนเต็ม 5 นะครับ แล้วก็ Friend นะไม่เกิน 10 ก็เปิดมาตัวไหนก็ลงได้หมดเลยครับ ถ้า cost ไม่เกิน 10 ใบนี้ก็ 3 ใบเลยนะครับ ใบนี้ใช้ลอร่าเวคุรัน on stage มาก็ได้ด้วยนะครับ หรือจะเปิด Friend ไปก็ได้ ใบต่อมานะครับ ใบนี้จะเป็น combo หลักของ deck เลยนะครับ สาวน้อยจู่โจม ฉับพลันลีโอทีด้านะครับ ใบนี้มีความสามารถคือ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญโดย Friend นะครับ ของทีมเดียวกัน ส่ง call life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve นะครับ ทันที หลังจากนั้นหากมีลีโอทีด้าเผ่าคูสไตล์ของเราอยู่ทำการอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้นะครับ แล้วก็เลเวล23 นะครับ Attack Step ของเรานะครับ เมื่อสปิริตทีม Shining Heart ของเราถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกนะครับ ส่ง call life แข่ง1เม็ดลง reserve นะครับ ใบนี้ใส่ 3 ใบเลยครับ ใบต่อมา เจ้าหญิงสงครามแห่งเพลิงละอุ บัลลิโซละทีม Shining Heart นะครับ การ์ดสปิริตนี้ที่ถูกแสดงโดย Friend นะครับของทีมเดียวกัน Soul Burst ด้านล่างของการ์ดนี้นะครับจะถูกสั่งใช้ทันทีนะครับ Soul Burst หลังจากสปิริตเผ่าดีว่าของเราถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับนำการ์ดสปิริตเผ่า Stage Style ใน trash ละสอง <laughs> นำการ์ดสปิริตเผ่า Stage Style นะครับใน trash เรา2ใบนะครับ เพิ่มขึ้นมือ หรือนำกลับไปไว้บนสุด deck นะครับ โดยเรียงลำดับได้ หลังจากเอฟเฟกนี้ทำงานนะครับ อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้ เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับนำสปิริตคู่แข่ง 2 ตัวกลับไปไว้บนสุด deck โดยเรียงลำดับได้นะครับ เอ้ยนำสปิริตคู่แข่ง 2 ตัวกลับไปไว้บนสุด deck และใต้สุด deck อย่างละ 1 ตัวนะครับ ก็คือเตะ 2 ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่บน top deck นะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ใต้กองใบนี้ใส่ 2 ใบ เหมือนก็ลิ้นพันครับ มีทั้ง Cool Style ทั้ง Stage Style ต่อมาเป็น Nexus นะครับ Nexus ผมใส่เป็นการทัศนศึกษาแห่งความทรงจำใบนี้ถ้าเกิดถูกเปิดโดย Friend นะครับ วางไม่จ่าย cost นะครับ แล้วก็มีความสามารถเลเวล2นะครับ อันนี้ผมใช้บ่อยอยู่ก็คือ เมื่อการ์ดสปิริตถูกแสดงโดย Friend นะครับของเราสามารถส่ง soul core บน Nexus นี้ลง trash เพื่อทำให้ cost ของการ์ดสปิริตนั้นนะครับ บวก1หรือลด1ได้นะครับ มันทำให้ตรงเงื่อนไขง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดเปิดไม่เจอตรงเงื่อนไขครับ ใบนี้3ใบครับ ใบนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับดีว่ามากประตูบ้านตะวันนะครับ ใบนี้ผมใส่มาเพิ่มมือนะครับ Star Step แปะนอกมือ1ใบและจั่ว ต่อมาเป็น Magic นะ Magic ผมใส่เป็น ทามาชิโนะรีเฟรนนะครับ ใบนี้นะครับ ผมไว้เปลี่ยน top deck นะครับ ใบนี้ใส่ 3 ใบ ใบต่อมาครับ ใบนี้จะใส่เป็นพวก Burst Wall หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ ใบนี้เป็นจงคุกเข่า Everyone นะครับ ใน turn นี้ life ของเราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีของสปิริตที่มี cost ตั้งแต่ 4 ขึ้นไปนะครับ หลังจากเอฟเฟกนี้ทำงานนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิหลังจากนั้นสามารถนำการ์ดนี้ไปวางบน field ได้นะ วางบน field นะครับ ไม่ใช่วางนอกมือ อันนี้จะแยกกันนะครับ วางบน field ก็แปะไว้บน field เหมือนกันครับ แต่มันจะไม่ถือว่าอยู่นอกมือ จะใช้ไม่ได้เลย ใบนี้ใส่ 3 ใบนะครับ ใบต่อมานะครับ Easy Ken ใช่ไหมครับ ผมอ่านถูกนะ ใช้เพลงด้วยครับ แล้วก็หลังจากสปีดของเราถูกคู่แข่งโจมตี เอ้ยไม่ใช่ดิ หลังจากสปีดคู่แข่งโจมตี ในการต่อสู้นี้นะครับ life ของเราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีของสปีดคู่แข่ง หลังจากนั้นนะครับ สามารถนำการ์ดนี้ magic นี้ไปวางบน field เราได้ หรือสามารถจ่าย cost เพื่อใช้เอฟเฟกต์ Flash นะครับ Flash ก็คือฟื้นสภาพสปิริตเผ่า State Style ของเราหนึ่งตัว หลังจากนั้นนำการ์ดนี้ไปวางบน field นะครับ ใบนี้ใส่2ใบ ใบนี้ไว้ป้องกันเหมือนกันครับ ตัว deck ก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาครับแนวทางการเล่นของ deck นี้นะครับก็ เราจะพยายามอัญเชิญตัวของ เลียวทีด้านะครับ ที่เป็นคอร์ส7ลงมา แค่ขอแค่ลงตัวนี้ครับไม่ได้สักตัว2ตัวครับ แล้วก็ใช้ที่เหลือเปิด Friend กันลงไปเรื่อยๆครับ ก็ชนะเลยครับ ดูง่ายนะครับ ลงมาปุ๊บ สมมติผมใช้ตัวนี้ตีเปิด top deck มา สมมุติว่าออกมาเป็น ตัวนี้อีกตัวฟึบ ความสามารถเลเวล 2-3 ทำงานนะครับ เมื่อทีม Shining Heart ของเราถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์นะครับ ยิง life 1เม็ด ถ้าเกิดเราได้ตัวนี้ลงสนามก็จะง่ายขึ้นหน่อยครับ เพราะว่าเปิด Friend ตัวไหนก็ได้ลงทั้งนั้นเลยครับ ก็ตีไปนะ เปิด Friend เอาสัก เปิดมาฟึบลงได้เหมือนกันครับลงตัวนี้มาปกติ Friend ครับ ลงมามันลงในรูปแบบนอน ตัวนี้นะครับ เตะ Nexus นะครับ แล้วก็ลุก แล้วก็พอเปิดมาโดย Friend อีกเป็นเอฟเฟกต์ยิง life อีก1เม็ดนะครับ deck นี้มันก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเป็นหลัก หรือถ้าเกิดเราเปิดเจอรีโอทิด้านะครับ ได้ยิง life 1เม็ดนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีตัวของ รีโอทิด้าในร่างคอร์ส5นะครับ ที่เป็นร่างสคูลสไตล์ ก็แปะลงมาเพิ่มอีกครับ แล้วเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ทำงานอีกยิง life อีก1เม็ด deck นี้ก็เล่นง่ายประมาณนี้แหละครับ เอาละครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ